สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปนะครับที่ส่งคลิปนี้มาให้เรานะครับ สำหรับ ID นี้นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็น ID ที่เอามาลองโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนนะครับก็จะเล็งตรงตัวตลอดนะครับ เล่นไม่เนียนเลยนะครับสำหรับ ID นี้นะ สำหรับคนที่เล่นไม่เนียนนะครับคลิปสั้นๆก็จะสามารถแบนได้นะครับหาก ID ไหนเล่นเนียนนะครับแน่นอนว่าคลิปสั้นๆนั้นจะไม่สามารถแบนได้นะครับเพราะว่าหลักฐานเราน้อยไปนะครับทำให้ผู้พัฒนาเกมมองไม่ออกนะครับว่าใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะสำหรับช่วงนี้นะครับบาง ID นะครับก็อาจจะโดนแบนช้าหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีคนรายงานโปรแกรมช่วยเล่นเยอะมากนะครับทำให้การตรวจสอบนั้นก็ต้องล่าช้าด้วยนะครับ บาง ID ก็อาจจะโดนช้าหน่อยนะครับ สำหรับ ID นี้นะครับก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเป็นแค่ ID ทดลองโปรเฉยๆนะครับไม่ใช่ ID หลักแต่อย่างใดนะครับสมัคร ID ไก่แล้วก็มาลองโปรนะครับส่วนคลิปต่อมานะครับทุกคนจะเห็นว่ารถคันนี้มันสามารถบินได้นะครับสำหรับรถบินได้นี้นะครับขอเรียกว่าเป็นโปรแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วกันนะครับเพราะว่ารถมันบินได้นะครับสำหรับโปรนี้นะครับมันมีเยอะมากนะครับในช่วงซีซั่นก่อนๆนะครับหรือว่าคนที่เคยเล่น PUBG มานานแล้วนะครับอาจจะเห็นโปรนี้บ่อยๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอาจจะไม่เคยเห็นโปรแกรมช่วยเล่นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ช่อง AnyZONE นะครับมีโปรทุกรูปแบบนะครับส่วนโปรแฮร์รี่พอตเตอร์นี้นะครับทุกวันนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะว่า PUBG มีระบบแบนโปรที่รถบินได้นะครับหากใครที่ขับรถแล้วบินได้นี้จะโดนแบนทันทีนะครับ
ดอมรถบินไม่ได้ ไม่ใช่เครื่องบินนะไปแล้วเว้ย
มันก็จะมีระบบตรวจสอบอยู่นะครับว่ารถคันนี้บินได้ด้วยหลักการธรรมชาติหรือว่าอยู่ๆก็บินขึ้นเองนะครับเพราะว่าจะมีคนที่ชอบขับรถขึ้นเนินนะครับแล้วก็บินข้ามตึกข้ามบ้านไปนะครับถ้าบินอย่างนั้นนะครับมันไม่โดนแบนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับจะเล่นโหดขนาดไหนมันก็ไม่มีทางโดนแบนนะครับส่วนคนที่ใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับจะเล่นโหดหรือไม่โหดก็โดนแบนทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะ kill death น้อยหรือว่า kill death เยอะนะครับหากมีการใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ PUBG เขาไม่ได้ดู kill death นะครับเขาดูจากพฤติกรรมการเล่นของคนนั้นๆนะครับว่าใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นหรือไม่นะครับหากใช้งานโปรแกรมช่วยเล่นจริงนะครับทาง PUBG ก็จะมีบทลงโทษนะครับให้กับ ID นั้นๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าถึง 10,000 sub เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาแจก UC กันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย